สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่โรงแรมไพรวัลย์กันนะครับ ห้อง 304 ห้องดีลักซ์คืนละ 4,000 บาทนะครับ เข้าห้องมาก็จะมีขวามือเป็นห้องน้ำนะครับ ซ้ายมือเป็นตู้เย็นกับเครื่องดูดความชื้นนะครับ ถัดมาหน่อยก็จะเป็นเตียงคิงฟุตไซส์ 7 นิ้วนะครับ ทางซ้ายมือก็จะมีมินิบาร์ชากาแฟเครื่องดื่ม มีตู้เย็นให้หนึ่งตู้นะครับ เดินมาข้างหลังห้องก็จะมีระเบียง มีวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ที่พักติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีตรงด่านเนินหอมนะครับ ตรงระเบียงห้องทางซ้ายมือก็จะมีโซฟาตัวใหญ่หนึ่งตัว เก้าอี้สองตัว สระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบเกลือน้ำอุ่นยาว 50 เมตร มีจากุซซี่ด้วยนะครับ กลับมาดูในห้องกันบ้างนะครับ มองเข้าไปในห้องก็จะเห็นห้องน้ำที่เป็นกระจกนะครับ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีอ่างล้างมือ มีชักโครกที่เห็นวิวนะครับ ตัวอ่างอาบน้ำค่อนข้างกว้างเลยครับ นั่งได้สบายแล้วก็ลึกด้วยครับ มุมนี้ดีมากเลยครับ นอนในอ่างแช่น้ำแล้วก็ดูวิวภูเขาอยู่ข้างหน้าครับ และทั้งหมดนี่คือโรงแรมไพรวัลย์ห้องดีลักซ์ 304 คืนละ 4,000 บาทครับผม